ามมาต่อไปนะครับสำหรับ คนที่ทักหลังบ้านมานะครับ ว่ากรรไกรอันนี้ใช้ดีไหมแล้วก็ซื้อที่ไหนนะครับ เสียงดังนิดนึงนะ ใช้ดีไหมนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ แต่ว่าดีไม่ดี พี่ๆดูนะครับแล้วก็ตัดสินใจกันอีกทีนะครับ แต่ว่าหาซื้อที่ไหนผมบอกได้นะครับ ผมปักไว้ในตะกร้านี้แหละ ในตะกร้าของโพสต์นะครับ อ่ามันเป็นกรรไกรไฟฟ้านะครับ ที่ใช้กับไฟบ้านนะครับ แล้วก็ อ่ามันจะมีที่ปรับนะครับ ความเร็ว ของกรรไกรนะครับ ก็ปรับได้ หลายระดับนะ เพราะมันไม่มีระดับมันเป็นเหมือน อ่าแรงดันนะครับ หรือวัตต์ผมไม่มั่นใจเนี่ย มันเหมือนหม้อแปลงอะที่ที่เราเปิดใช่ไหมแล้วก็หมุนนะครับ ปรับจากค่อยถึงแรงสุดนะครับได้นะครับ ก็วิธีการใช้งานก็ง่ายๆนะครับ ส่วนใช้ดีไหมหนึ่งมันต้องดูด้วยนะครับ ว่าแพะที่เราเอาไปตัดอ่ะขนมันพร้อมที่จะตัดไหมนะครับ เช่นอ่ะเหมือนผมไปตัดผมอ่ะถ้าเกิดผมผมมันๆนะครับ ผมไม่ได้สระผมไปเลยนะครับ หรือว่าผมมัน อ่าแข็งกระด้างแบบมีอะไรสกปรกเยอะนะครับ มันก็ตัดไม่เข้านะครับ อันนี้ก็เหมือนกันแพะก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดขนมันแบบอ่ามีอะไรนะ คราบก้อนเกลือแร่ที่ช่วงนี้มันจะ อ่าความชื้นมันโดนเกลือแร่ใช่ไหมแพะมันจะชอบไปถูใช่ไหมมันก็จะเป็นคราบอันนั้นอ่ะตัดไม่เข้าแน่นะครับฉะนั้นนะครับ เวลาที่ตัดก็ต้องดูขนแพะประกอบด้วยนะครับ ส่วนใช้ดีไหม ผมจะทำให้ดูนะครับ ว่าใช้ดีหรือใช้ไม่ดีไปตัดสินใจกันอีกทีนะครับ แต่ถ้าเกิดให้ผมแนะนำอ่ะบางทีผมพูดไปแล้วถ้าถ้าเกิดมันไม่ตรงใจพี่ๆนะครับ มันก็อาจจะอีกแนวหนึ่งนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดซื้อที่ไหนเนี่ย อันนี้แนะนำได้นะครับ แต่ใช้ดีไหม นะครับสำหรับผมตอนนี้ มันก็โอเคนะครับ เพราะอีกอย่างมันมันมันสามารถเร่งเร่งสปีดความเร็วได้นะครับ แล้วก็ ตอนเนี้ย ที่ที่ ที่ผมเจอนะครับ ก็คือมัน เสียบไฟแล้วมันมันใช้เลยไงความหมายที่ซึ่งเป็นแต่ก่อนอะถ้าเกิดที่ซื้อมามันต้องเสียบไฟใช่ไหมแล้วมันเป็นแบตในตัว อ่าอันนั้นอะ มันจะตัดไม่เสร็จนะครับ แต่ถามว่ามันใช้ได้เหมือนกันไหมใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันไม่เสร็จ แต่ตัวเนี้ยอ่าเราเสียบไฟไปแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ มันเสร็จในรอบเดียว อย่างนี้ดีกว่านะครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับคนที่ทักเข้ามาสอบถามนะ ทั้งทั้งข้อความนะครับ แล้วก็ในโพสต์อาจจะมีในโพสต์อะน้อยนะครับ แต่ว่าข้อความมาเยอะว่าผมซื้อที่ไหนมันดีไหมนะครับ